สวัสดีค่ะวันนี้นะคะทางร้านนะคะมีสินค้ามานำเสนอนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องฉีดน้ำ MASAKI นะคะ เป็นรุ่นแบบรถเข็นนะคะ ลูกค้านี่สีสันสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นรุ่น เอ็ม ที สองแปดศูนย์ศูนย์ นะคะ ลูกค้าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของแบรนด์นี้เลยนะคะ และมีที่เก็บสายให้ด้วยนะคะ นี่เป็นแบบโรให้เลยนะคะ ในตัวนะคะ ลูกค้าสามารถเก็บสายแบบได้สะดวกสบายง่ายมากๆเลยนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูสเปคตัวเครื่องกันบ้างนะคะ ลูกค้าว่าเป็นยังไง ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเขาให้มาเลยนะคะกำลังไฟอยู่ที่ สี่พัน วัตต์เลยนะคะ แรงดันนะคะอยู่ที่ สี่ร้อย บาร์นะคะ สามารถปรับบาร์ได้นะคะ ลูกค้านี่และตัวนี้ความเร็วรอบเขาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย รอบนะคะ สามารถดูดน้ำได้ถึง สิบสอง ลิตรต่อนาทีเลยนะคะ ลูกค้านี่แล้วมาดูตรงนี้นะคะ นี่ เกจแรงดันนะคะ ลูกค้านี่เกจวัดนะคะ เป็นเกจสามารถวัดได้จริงนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดู แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นที่ปรับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวหน้าแปลนนะคะ นี่ตรงนี้เขาจะเป็นทองเหลืองให้อย่างดีเลยนะคะ อันนี้เป็นทาง อันนี้เป็นทางน้ำออกนะคะ ลูกค้านี่ ทางน้ำออกนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางน้ำเข้านะคะ นะคะ มีรถเข็นให้นะคะ ลูกค้านี่สามารถเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนสะดวกมากๆ และเดี๋ยวเรามาดูของแถมในกล่องกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไร ของแถมนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นข้อต่อทางน้ำเข้านะคะ ลูกค้าให้หนึ่งอันนะคะ อันนี้จะเป็น copper แบบสวมเร็วค่ะ นี่ และตัวนี้นะคะจะเป็นตัวฟิลเตอร์นะคะ ใส่ตรงปลายสายยางตรงนี้เนาะนี่ นะคะ อันนี้จะเป็นกระบอกฉีดโฟมนะคะ ลูกค้าใส่น้ำยาฉีดโฟมได้เลยนะคะ สามารถทำโฟมได้ และตัวนี้นะคะจะเป็นสายยางทางน้ำทางน้ำเข้านะคะ ลูกค้าสามารถจุ่มกับถังน้ำก็ได้ หรือจะต่อกับก๊อกน้ำก็ได้นะคะ แล้วก็เรามาดูตรงนี้ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะจะเป็นที่ม้วนโรนะคะ สายฉีดน้ำนะคะ สายฉีดเขาให้ยาวมาเลยนะคะ ลูกค้าถึง สิบห้า เมตรเลยนะ ตัวนี้ มา เดี๋ยวเรามาวัดสายให้ดูนะคะ ว่าสายที่แถมให้เนี่ย สายยาว สิบห้า เมตรจริงๆนะคะ และเขามีปืนฉีดน้ำให้นะคะ ตัวนี้เป็นปืนฉีดน้ำให้หนึ่งอันนะคะ ลูกค้าและมาพร้อมก้านต่อนะคะ สามารถถอดออกได้นะนี่ ถ้าต้องการใช้แบบสั้นเนาะนี่ นะคะ นี่ใส่เป็นแบบสั้นได้นะคะ ต่อเป็นแบบยาวก็ได้นี่ ให้นะคะ ให้หนึ่งอันค่ะลูกค้า นี่ที่เก็บนะคะ อันนี้เป็นที่เก็บ และตรงนี้นะคะ จะเป็นข้อต่อสองทางนะลูกค้านี่ เป็นแบบนี้ข้อต่อสองทาง เห็นปะนี่ เป็นข้อต่อสองทางนะคะ ให้อีกหนึ่งอันนะคะ นี่ มา เดี๋ยวเรามาดูตอนใช้งานกันบ้างนะคะ ลูกค้าว่าเป็นยังไงนะคะ ปรับบาร์นะคะ ปรับได้ถึง สี่ร้อย บาร์เลยนะคะนี่หมุนไป